สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประกาศเจตนารมณ์ องค์กรต้นแบบการสวมหมวกนิรภัย 100% ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประกาศเจตนารมณ์ องค์กรต้นแบบการสวมหมวกนิรภัย 100% ตามคำปฏิญญามอสโกของสมัชชาสหประชาชาติ ที่ประกาศให้ปี 2554 ถึง 2563 เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนทั่วโลก ดังนั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และภาคีเครือข่ายความปลอดภัย ประกาศเจตนารมณ์ องค์กรต้นแบบการสวมหมวกนิรภัย 100% โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญา คำนวณสกุณี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นผู้ประกาศเจตนารมณ์ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2557 ณ ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัย อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยเจตนารมณ์ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญคือ 1. เพื่อผลักดันให้อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทุกคนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ให้ความสำคัญและตระหนักในเรื่องการสวมหมวกนิรภัย ในขณะขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ 2. เพื่อช่วยเหลือสังคมในการลดความสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สิน จากอุบัติเหตุทางถนนของผู้ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทาง หรือเป็นผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ได้ให้ความสำคัญ ใส่ใจกฎของความปลอดภัยและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ 3. เพื่อสร้างและขยายเครือข่ายภายในสถานศึกษาให้เข้มแข็ง ก่อนขยายผลนำไปสู่สังคมรอบข้างมหาวิทยาลัยต่อไป และในโอกาสนี้ได้จัดพิธีมอบคำประกาศเจตนารมณ์ องค์กรต้นแบบของการสวมหมวกนิรภัย 100% และหมวกนิรภัยให้กับหัวหน้าหน่วยงาน หรือผู้แทนหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยทั้ง 22 หน่วยงาน โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีมอบ พร้อมมอบประกาศเจตนารมณ์และหมวกนิรภัย CMRU ห่วงใครให้ใส่หมวก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จึงขอความร่วมมือบุคลากร นักศึกษา และผู้ติดต่อราชการกับทางมหาวิทยาลัย โปรดให้ความร่วมมือในการสวมหมวกนิรภัย หรือหมวกกันน็อก เมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และโปรดลดความเร็วเมื่อขับรถภายในบริเวณมหาวิทยาลัย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งตรวจสอบกุญแจรถของท่าน ก่อนออกจากจุดจอดรถ เพื่อป้องกันการสูญหายของทรัพย์สิน ด้วยความปรารถนาดีค่ะ สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสาร หรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395-7 ค่ะ หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมข่าวสารที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ได้ที่ youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
งานวิชาการและการแสดงศิลปวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่ อุดมการณ์สารสร้างคนดี 90 ปีแห่งความภาคภูมิใจ 1-4 ธันวาคม 2557 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่
1-4 ธันวาคมนี้ ร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 90 ปี
จากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ